สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับช่องของเฟิร์นอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เพื่อนๆมาอาจจะตกใจชื่อช่องของเรานิดนึงเนาะแต่เดิมเฟิร์นทำเป็นช่องปาริ Channel เนาะซึ่ง เรียกว่าชื่อเนี่ยพอ search ไปแล้วมันก็ไปซ้ำกับช่องอื่นๆอีกหลายช่องของต่างประเทศนะเฟิร์นก็เลยเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยหาง่ายขึ้นนะคะ เราก็เลยทำการเปลี่ยนชื่อช่องเรียบร้อยนะคะ เป็นช่องเฟิร์นใบเขียวนะคะ โดยที่วันนี้เนี่ย เพื่อนๆจะได้เห็นการอัปเดตต้นไม้ในหลายๆต้นของเฟิร์นนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆดูสิ เฟิร์นไม่มีเวลาแม้กระทั่งดูแลต้นไม้ที่บ้านนะ เมื่อวานน่ะมีการชำต้นก้ามกุ้ง ด่างไปนะคะ แต่ว่าด่างน้อยมากเลยนะ ด่างน้อยแต่ด่างนะ ก็ชำไปนะคะ อันนี้ก็ มีลายนี่เพื่อนเห็นไหมต้นนี้ก็มีลายนะ แต่ยังไม่โตเท่าไหร่ แล้วก็ใบเขาเล็กนะ อาจจะเป็นแบบอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นริ้วๆหน่อยนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้ก็บรรยากาศแบบพอจะทำต้นไม้ทีไรฝนตกตลอดนะคะ ก็เรียกว่าชุ่มฉ่ำ เราก็จะมาประเดิมคลิปนี้นะ คลิป เป็นมงคลฤกษ์สำหรับการเปลี่ยนช่องนะคะ ของเราเป็นช่องเฟิร์นใบเขียวนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเฟิร์นใบเขียวเนี่ยก็เป็นชื่อร้านต้นไม้ของเฟิร์นอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไป search ดูได้นะ วันนี้ต้นไม้ที่เฟิร์นจะนำเสนอและทำให้เพื่อนๆดูแทน เป็นต้นที่แบบฮิตกันมากเลยเพื่อนๆ เห็นไหมมันมีความพาสเทล อันนี้เป็นร่างกลายแล้วนะ ร่างกายเรียกว่าขั้นสุดแล้วแหละ ของ milk confetti นะ milk confetti ก็เมื่อก่อนมันจะมีเนาะคลิปหนึ่งเนาะที่เป็นพี่ๆที่เขาแบบเป็นสจวตเก่าหรืออะไรที่เขามาทำเป็นขายต้นไม้ด่างนะ เขาก็เริ่มด้วยต้น milk confetti เนี่ยก็ราคาแบบ หลักหมื่นอะถามว่าใบร่างกายแบบเนี้ยถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนนะโอ้โห หลายหมื่นอะเพื่อนๆ ถ้าเป็นพุ่มใหญ่นะ และยิ่งต้นใหญ่ขนาดนี้นะ ที่เราเลือกทำ milk confetti ให้เพื่อนๆดูเพราะว่า เฟิร์นเนี่ยปล่อยปละละเลยต้น milk confetti เนี่ยมานานมากแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีเวลาดูแลอะไรเขาเลยก็ เทปเราอาจจะ real time real ๆนิดนึงนะคะ มีแบบเสียง อะไรบ้างเนาะนิดหน่อยก็ถือว่าเป็นแบบบรรยากาศสดนะคะ นี่ milk confetti ของเราใบน่ารัก ถามว่าเนี่ยน้องอะ่ะ แตกกิ่งก้านจนนี้ อันนี้เป็นผ้าใบเรือนะ คิดดูเราไม่ได้ขยับนานขนาดไหนอะจนน้องแบบเกาะผ้าใบเรือไปแล้วอะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะตัดนะ เดี๋ยวเฟิร์นจะตัดให้เพื่อนๆดูก็วันนี้นะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเนี่ย น้องแบบแยกกิ่งเยอะเลย เฟิร์นก็จะตัด เกือบทั้งหมดนะคะ เพื่อไปแยกชำเป็นต้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตัดไปก่อนว่าเราจะเอาช่วงไหนแล้วก็เราค่อยไปตัดแยกกันอีกทีนึงนะคะสำหรับต้น milk confetti แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปใส่กระถางแล้วใส่ก้านให้แบบสวยๆเลยเนาะ ดูสิใบสวยมากเลย ใจเฟิร์นเนี่ยไม่อยากตัดเลย แต่ว่าน้องเนี่ยเขาสูงมากแล้วนะคะ แล้วก็โตมากแล้ว เดี๋ยวเราต้องขยายพันธุ์เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลย เมื่อก่อนเนาะต้นไม้อันเนี้ยจะราคาแพง ก่อนที่จะชำอ่ะ บางทีเขาก็จะมีการล่อรากกันเนาะ ล่อไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นแสงอาทิตย์นิดนึงเนาะ มีการล่อรากคือเอากาบมะพร้าวอ่ะมาพันตรงช่วงนี้นะคะ ก็จะทำทิ้งไว้ก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะคะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราก็คือ ต้นไม้ราคาถูกลงแล้วแหละ เราก็ไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะตัดได้เลย โดยวันเนี้ยเฟิร์นก็จะตัดเป็นข้อของน้องไปเลย เดี๋ยวเฟิร์นจะตัดช่วงนี้นะ นี่ ตัดให้เพื่อนดู นี่เฟิร์นจะตัดข้อตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเฟิร์นขอเลือกแป๊บนึงนะ แล้วเฟิร์นก็จะตัด เวลาวิธีการตัดนะเพื่อน เพื่อนเห็นระหว่างข้ออย่างนี้ไหม ตัดงี้นะ ปุ๊บ เงี้ย เราก็เลือกข้อที่เราจะตัด แต่จริงๆอ่ะ ต้นเนี้ยเฟิร์นจะแบ่งเป็นหลายหลายข้อ นะคะ ชำในกระกาบมะพร้าวอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ไปดูวัสดุปลูกอีกทีนึงนะ ก็เป็นหลายข้อเดี๋ยว อันนี้ เฟิร์นจะหาก่อนว่าเฟิร์นจะเริ่มตัดจากข้อไหนดี หรือเพื่อนๆจะหาไปพร้อมกัน โห อันนี้ยาวมากเลยนะ ใจเฟิร์นเฟิร์นอยากตัดอันนี้ เพราะว่าน้องยาวแล้ว เนี่ย เอารากเนี่ยขึ้นก็ได้เหมือนกันนะ อ่ะ งั้นเฟิร์นจะตัดเลยดีกว่า ให้เพื่อนดูด้วย โห แบบเรียกว่าพันแบบพันละวันอะ ใช้คำว่าพันละวันนะ นี่นะเฟิร์นตัดกิ่งนี้ก่อน หนึ่งแกลบไปแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าหนึ่งแกลบนั้น ต้นยาวแค่ไหน โอ้โห คือติดกับ คือตอนนี้ต้นไม้เฟิร์นมีปัญหาตรงที่ว่าเราไม่ได้ดูนานเนาะ เราปล่อยให้เขาแบบเลื้อยไปอ่ะเพื่อนๆ มันก็จะไปติดกับ ต้นอื่นๆ เดี๋ยวขออนุญาตแก้อันนี้แป๊บนึงนะ เราแกะออกมาแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเฟิร์นเพิ่มแสงให้เพื่อนดูหน่อย นี่นะ เราแกะออกมาแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมืดนิดนึงเพราะว่าเป็นในโซนชายคาบ้านเฟิร์นนะ เพื่อนๆเห็นอันที่มันติดกับ อะไรนะ เขาเรียกว่า ผ้ายางเมื่อกี้ไหม ผ้ายางคลุมเรือ เนี่ยเฟิร์นคิดว่าน่าจะมีหนอนมีอะไรมาด้วยนะ เพราะว่าเฟิร์นเห็นเหมือนไข่หนอนอะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูนะว่าเป็นหนอนหรือหอยทากหรืออะไรนะคะ ดูใบสีสวยมากเลย โหแค่นี้ก็ตัดเป็นต้นได้ไม่รู้กี่สิบต้นแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเฟิร์นจะสอนวิธีตัด อีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูที่เหลือก่อนว่ามันยังเหลือ อะไรที่เราต้องตัดเพิ่มไหมนะคะสำหรับ milk confetti ชวบ ดูหน่อยนะ โอ้ยกิ่งนี้ก็ยาวมากแล้วเนี่ย ห้อยลงมา เห็นไหม เนี่ย ห้อยมาถึงขนาดนี้แล้ว ตัดตรงนี้ก็ได้อะ เดี๋ยวเฟิร์นจะตัดกรึบหนึ่ง กรึบหนึ่งตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าน้องอยู่อย่างเงี้ย น้องก็อันตรายอะ เดี๋ยวเฟิร์นจะตัดตรงนี้ข้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะ แค่นี้ก่อนเนาะ แดนเพื่อนๆ เราได้มาอีก2ช่อนะ เดี๋ยวจะมาดู โห ดูใบดิ นี่ขนาดมือเฟิร์นนะ ดูขนาดมือเฟิร์น ใบใหญ่มาก ภูมิใจกับต้น milk confetti เฟิร์นมาก ซื้อมาก็คือเป็นหลักนั่นแหละ ตอนซื้อมาประมาณ10,000กว่าบาท คือถ้าพุ่มเนี้ยเพื่อนๆคิดดูเมื่อก่อนนี่ เฟิร์นว่าหลายหมื่นอะ แต่ตอนนี้ milk confetti ถูกแล้วนะ ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย ที่ร้านก็มีอยู่นะ แต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปชำเพิ่มนะคะ ชำให้มันเป็นต้นเล็กๆสำหรับเพื่อนๆที่แบบอยากได้เนาะ ทีนี้เมื่อกี้ระหว่างที่เฟิร์นแบบ ไปดู milk confetti เนาะ เฟิร์นเห็น ต้นนี้ มันตกอยู่ น้องออมเพชรใบกลมนะคะ น้องออมเพชรใบกลมของเราก็ ยาวเยียด เราจะตัดน้องนะ ไปชำใส่กระถางสักหน่อย นี่นะคะเฟิร์นจะตัดแบบยาวๆเลย เพราะว่าน้องก้านยาวมาก ว่ามีรากด้วย เพราะว่าน้องเขาเหมือนรากลงพื้นแล้ว จริงๆใต้โต๊ะมีอีกหลายใบเลยนะเพื่อนๆ มีอีกหลายต้นที่เรายังไม่ได้แบบจัดการดูแลน้อง เพราะว่าช่วงหลังๆเฟิร์นไม่ค่อยได้มีเวลาเลยอะ เนี่ยดูดิ โอ้โห อะไรนะ ว่านอะไรนะ เฟิร์นลืมชื่อเพื่อนๆ ที่เคยทำคลิปไปอะ เศรษฐีเงินล้านปะ ไม่แน่ใจ ยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์บอกมั่งนะ เราก็จะเอานี้ไปใส่ด้วย เพราะว่าวัสดุปลูกจริงเขาใช้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูวัสดุปลูกกันดีกว่านะแป๊บ เรามาถึงโต๊ะกิจกรรมเรานะ ตรงนี้ก็มีแสงหน่อย วันนี้แสงแดดอาจจะไม่ได้แรงหรือสว่างนะ ทุกที่เฟิร์นจะทำต้นไม้ให้เพื่อนดูอะ ที่ทำคลิปอะ ก็ประมาณ บ่าย ไม่ใช่บ่ายดิ ช่วงเช้านะคะ คือตื่นมาก็ทำแสงก็จะแบบออร่านิดนึง แต่วันเนี้ยเฟิร์นทำตอนเย็นนะ แสงก็จะแบบขมุกขมัวขมอมขแมมหน่อยนึงนะคะ ทีนี้ เราก็จะมาดูวัสดุที่เราใช้ อันเนี้ย ใช้แบบประหยัดเลยนะ เฟิร์นใส่ ปุ๋ยออสโมโคสนะ แล้วก็เพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์เนี่ยทำไม เพราะว่ารากมันก็จะเกาะดีนะ จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วเฟิร์นก็ใส่นี้ โอ๊ย ไม่มีคนช่วยจับเลย เฟิร์นก็ใส่กาบมะพร้าว ซึ่งจริงๆอ่ะ พวก syngonium อ่ะ เขาชอบกาบมะพร้าวอยู่แล้วนะเพื่อน ก็ใส่หมดเลยก็ได้ เพราะว่าวันนี้เยอะนะ คิดว่าน่าจะใช้หมดอยู่ อ่ะ ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวคนไม่ทั่วนะคะ ชวบ ใส่แค่นี้ แล้วก็ทำการ อะไร โคเร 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 ใช่ไหม เพื่อนหลายคนก็บอกว่าโคเร โคเร โคเร เฟิร์นถือเองถ่ายเองนะ มันก็จะประมาณนี้แหละเพื่อน เราก็จะคนให้มันเข้ากัน โอเคนะ คนให้มันเท่ากัน อ่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะคนไปเรื่อย นี่นะ เฟิร์นก็จะทำการคนไปให้เรื่อย เพื่อนเห็นไหม คน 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 แล้วก็คน คน คน คืออันนี้มันมีออสโมโคส แล้วก็เพอร์ไลท์ กาบมะพร้าวที่เฟิร์นแช่น้ำมาคืนนึงได้มั้ง คืนหรือ2คืนไม่รู้ แต่จริงๆมันแช่แค่ เขาบอกว่าแช่แค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็พอนะเพื่อน ถ้าแช่นานไปก็จะขึ้นราหรือเปล่า แต่อันนี้คือเฟิร์นก็แช่ทิ้งไว้แล้วก็มาสะเด็ดน้ำใส่ในเข่งไว้ ช่วงนี้ไม่มีเวลาได้ดูแลต้นไม้ที่บ้านเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงแบบ ไงล่ะ งานยุ่งอ่ะ ปลายปีที่ผ่านมาเนาะ แต่ตอนนี้คือเริ่มดีขึ้นแล้ว เพื่อนๆเห็นอยู่เนาะในกล้อง ทีนี้เราก็มาดู เราจะเริ่มทำที่ต้นอันนี้ก่อนที่เราได้มา <laughs> เป็นคลิปเกี่ยวกับไอ้นี่นะ อะไรนะ milk confetti แต่ทำออมเพชรใบกลมก่อน ออมเพชรใบกลมนี่เมื่อก่อนแพงมากเลยนะ จริงๆอ่ะมันมีใบน้อยไป ไม่งั้นเฟิร์นจะตัดใบนี้ทิ้งนะ ใบมันน้อยก็เลยไม่อยากจะตัดทิ้ง หรือว่าเราจะดึงทิ้ง อ่ะ ดึงทิ้งก็ได้ เพราะว่าสภาพใบมันแบบ ไม่ไหวอ่ะ ถามว่าเฟิร์นจะตัดอีกไหมตรงนี้ อ่ะ เราตัดได้ ก่อนถึงใบล่างนิดนึง หรือว่าเราจะขดทั้งกระถางเลยก็ได้ เอาแบบไหนดี ขดดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปหากระถางแป๊บนึงนะ แวบกระถางเรามาแล้ว เอาใบแค่นี้พอ ดีไหม เพราะว่า เฟิร์นอะ คิดว่าถ้าเราตัดอะ มันก็จะโตยากอะ เดี๋ยวเฟิร์นจะใส่ไปงี้ดีกว่า แล้วก็ขดๆมันหน่อย นี่ขดจริงๆอะ ออมเพชรพวกเนี้ย มันไม่ต้องขดอย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวใบมันก็ขึ้นมา เดี๋ยวมันก็งอกออกมาตามข้อต่างๆอะ แต่ว่าอันนี้เราทำเพื่อแบบ ให้รากมันไวๆอะ อย่างนี้ก็ได้อะ ปลูกต้นไม้ง่ายจะตาย เฟิร์นปลูกได้ใครๆก็ปลูกได้นะ แล้วเนี่ยยิ่งพวกไม้ด่างไม้แพงๆอะไรเงี้ย เฟิร์นดูแลเองทุกต้นนะ ถามว่าตายไหม ตาย <laughs> เอ้า ใครปลูกแล้วไม่ตายก็จะเทพเกินนะ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้ดูแลเขาใกล้ชิดตลอด แล้วเราก็ บางทีเราก็แบบ ยุ่งงานเนาะ นี่เดี๋ยวเฟิร์นจะเอาก้านใส่ดีกว่า เนี่ย แล้วก็ให้ตั้งขึ้นอย่างนี้ เนาะ อันนี้เดี๋ยวเรายัดในกระถางก่อน ถ้ามันโตแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาออกจากกระถางก็ได้ ให้มันมีรากงอกก่อน นี่เป็นวิธีแบบ รากอันไหน เข้ามาได้ก็เข้ามาเลยนะคะ รากอันไหนพร้อมที่จะงอกก็งอกเลยนะคะ กดนิดนึง วันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือนะ เพราะว่าเฟิร์นมีความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีหนอนเยอะ ปกติใส่ถุงมือไม่ได้กันเปิดนะ กันหนอน เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเฟิร์นก็จะหาไม้มาค้ำตั้งไว้อย่างงี้ ได้ไม้มาอันหนึ่ง ยาวกว่าที่คาดคิดนิดนึง แต่ว่าเฟิร์นจะไม่ได้ผูกเชือกนะ ไม่ได้มีเหตุผลอื่นคือขี้เกียจ <laughs> มันมีอะไรนะ ไอเนี่ย ไอที่แบบเป็นตัว ก้านบอลอะ ไอที่เป็นตัวขดเหล็กที่ไว้พยุงต้นไม้อะอยู่แล้วนะ เฟิร์นก็เอามาใส่ในโครงไม้ แล้วก็ติดตั้งเข้าไป ก็เป็นอันเสร็จ เดี๋ยวทำให้ดูก่อน ถ้าแดนเสร็จแล้ว ดูเหมือนมีดีไซน์ปะ ไม่ใช่นะ <laughs> ก็คือขดๆให้มันแบบติดๆอะ ติดๆกะ อันเนี้ย ติดกับเสาอะ หรือว่ารากอากาศก็ได้นะ จริงออมเพชรเขาก็ถามว่าโตยากไหม ถ้าตอนแพงๆอะรู้สึกโตยาก แต่พอมันถูกปุ๊บ โตง่าย <laughs> ก็อาจจะเป็นความรู้สึกของเราเนาะ ที่เวลาต้นไม้แพงเราก็จะทะนุถนอมเป็นธรรมดา เสร็จแล้วนะ สำหรับออมเพชรเราก็จะวางผักไว้ก่อนนะคะ เราก็จะมาเริ่มที่น้อง milk confetti สำหรับเจ้า milk confetti ของเราที่เราตัดมานะ เฟิร์นก็จะหยิบมา ดูทรงก่อนว่า ต้นเนี้ยคือจริงๆอ่ะ เราจะ ทำเพื่อนๆมองเห็นไหมอ่ะไกลๆหน่อยเนาะ เพื่อนๆเห็นไกลๆคือต้นเนี้ยจริงๆอ่ะ เราจะชำตรงนี้ก็ได้นะ โหแต่จริงเฟิร์สเสียดายใบนี้ ไม่ใช่อะไรหรอก เราจะชำอย่างนี้ก็ได้ ให้น้องเขาแบบมีรากออกมาก่อน แล้วเราค่อยมาตั้งตรงน้องเขาอีกทีนึงก็ได้นะคะ ทีเนี้ยต้นเนี้ย เฟิร์นดูแล้วว่ามันโค้ง เนี่ยมันโค้งเกินที่เราจะดัดได้ละ เห็นไหม เนี่ยมันโค้งตรงเนี้ย เราก็จะตัดเป็น2ต้นเลยแล้วกัน นะคะ 2ต้นแล้วเราก็ไปแต่งเอาสวยๆ 2ต้นเนี่ยเราก็ดูว่าเราจะนับ3ใบก็ได้นะคะ โหดูข้อเขาใหญ่แล้วนะ นับ3ใบโดยเริ่มจากพวกนี้ก็ได้ อันนี้ก็ ปักขึ้น แต่ใจเฟิร์นอะ เฟิร์นแบบ เสียดายใบน้องเขามากเลยอะ เขาใบใหญ่แล้วอะ เนี่ยเขาใบใหญ่แล้วจริงๆเราเอาโค้งอะ เฟิร์นจะตัดใบนี้ นะคะ แล้วก็อันอื่นอะ เฟิร์นจะใช้กระถาง ชำแนวนอน นิดนึง นะคะ ตัดนะ ชึบ นี่กระถางชำแนวนอนยังไง อันนี้ก็คือได้หนึ่งต้น ค่ะหนึ่งต้น เดี๋ยวทำให้ดู เพื่อนๆเราก็เอากาบมะพร้าวที่เราเตรียมไว้อะใส่นะ ใส่ประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เอานี้ ตักใส่ทับให้มันทับๆไป ทีนี้ต้นนี้เราจะไปพักฟื้นในตู้อบหน่อยนะ เพราะว่าจากการที่เฟิร์นเรียนรู้อะจริงๆเราไว้ข้างนอกมันก็ไม่เป็นไรหรอก มันก็ได้อยู่แต่มันจะฟื้นตัวช้า บ้านเฟิร์นมีตู้อบบอนอะถ้าบ้านไหนบ้านเพื่อนไม่มีตู้อบบอนอะใช้เป็นถุงพลาสติกนะ รวบมัดเลย ถุงก๊อบแก๊บก็ได้ให้มันอุณหภูมิมันแบบข้างในอะเฟิร์นก็จะนี่ ใส่ไปอย่างนี้เห็นไหม เดี๋ยวรอมันฟื้นตัวให้รากมันขึ้นมาก่อน ค่อยว่ากัน มันก็ทรงก็ยังไม่สวยหรอก เดี๋ยวเรารอให้มันแบบ ฟื้นตัว แล้วเราค่อยจัดทรงมันใหม่อีกทีนึงนะคะ นี่ก็ได้แล้วนะหนึ่งต้น ส่วนอีกต้นหนึ่ง นะคะ จริงๆเฟิร์นจะตัดหลายข้อแหละ ต้นเนี้ยเห็นไหม แต่เฟิร์นจะใช้กระถางเป็นแนวนอน เพราะน้องอ่ะดูรากน้องเขาดิ มันเป็นแบบเหมือนฝ่อไปหมดแล้วอ่ะเพื่อน จริงเราตัดออกยังได้เลยนะ ให้น้องเขาแตกใหม่ก็ได้ อ่ะ ตัดหน่อย เนี่ยตัดพวกนี้ออก เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เน่าก็อะไร รอรากใหม่แตก คือตอนแรกถ้าเราตัดอ่ะ เป็นข้ออย่างเงี้ย มันก็ได้ แต่ว่ามันก็จะฟื้นตัวช้ามากนะคะ มันไม่มีแบบสารอาหารช่วยกันอะแต่ละใบอะ เฟิร์นก็เลยคิดว่าอะ เดี๋ยวเราค่อยตัด จริงๆมันเหมือนการล่อรากแหละเพื่อน มันเหมือนการล่อราก แต่ล่อรากคือกว่ารากจะช้อนชัยกว่าจะอะไรมันก็จะนานเนาะ เนี่ยเราก็จะเอากาบมะพร้าวใส่กระถางนี้ นี่เราก็ใส่ไปประมาณครึ่งกระถาง อย่างนี้นะ เพื่อนเห็นปะ นี่แล้วเราก็เอานี้วาง เฟิร์นวางงี้เลย เพื่อความง่ายและสะดวกรวดเร็ว เฟิร์นก็จะเลือกข้อที่แก่ไว้ข้างล่างหน่อย ถ้าเกิดกระถางเราไม่พอจริงๆนะ เนี่ย อย่างเงี้ยเลย แล้วก็ขยับข้างๆหน่อย นี่ทำงี้ แล้วเดี๋ยวเอา กบ เอากาบมะพร้าวกบ ทะแดนเสร็จแล้วนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดกาบมะพร้าวเราก็ไม่ได้ใส่เต็มมากนะ เฟิร์นใส่เพื่อที่มันแบบ จะได้แบบ รากมันชื้นๆ แล้วก็ล่อรากให้ออกมานะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ดูสิใบสวยมากเลย เดี๋ยวถ้าพอน้องมีรากมีอะไรแล้ว เราค่อยมาตัดน้องแยกอีกทียังได้นะ อันนี้เราก็ให้เขาช่วยกันไปก่อน ก็เสร็จอีกหนึ่งอันนะ ดูกาบมะพร้าวจะหมดแล้ว เดี๋ยวเฟิร์นไปทำกาบมะพร้าวเพิ่มแป๊บนึงนะ แทแดนเฟิร์นแช่กาบมะพร้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนก็เดี๋ยวแช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เยอะมาก เดี๋ยวระหว่างที่ รอกาบมะพร้าวเฟิร์นก็จะไปจัดการตัดน้องพวกนี้นะคะ เป็นท่อนๆดูว่าเราจะได้รูปทรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวตัดแล้วเพื่อนๆมาดูกันเลย ต้นนี้เนื่องจากเขาเป็นแบบปลายๆแล้วนะเพื่อน แล้วก็ทรงเขาเนี่ย มันขึ้นเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเฟิร์นจะ โหแล้วดูดิ มีความโมจิโต้อะเพื่อน เพื่อนเห็นไหม สวยมาก โมจิโต้มาก เดี๋ยวเฟิร์นอะจะต้นเนี้ยเฟิร์นจะทำทั้งแบบนี้เลย เอาน้องเขาเป็นต้นตั้งตรงนี้เนาะดีไหม น่ารักดีอะ เดี๋ยวเฟิร์นหากระถางแป๊บนึง ถามว่าทำไมเฟิร์นไม่ใส่กระถางใบใหญ่ คือจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่อยากใส่ใหญ่มาก เพราะว่า หนึ่งมันก็จะควบคุมความชื้นอะไรยากด้วยนะ ต้นแบบนี้ใบสวยมาก เดี๋ยวเฟิร์นจะหาไม้มาค้ำให้มันตรงๆเอาไว้ เบื้องต้นก็เอากระถางใบเล็กไปก่อนนะ เฟิร์นลืมบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งว่าจริงๆอ่ะ เงินไอ้นี่อะไรนะ milk confetti เนี่ยมันก็ตระกูลเดียวกับพวก syngonium เนาะเงินไหลมาด่างเหลืองด่างขาวที่เขานิยมเล่นกันนะเพื่อนทีเนี้ยถามว่า เราใช้กาบมะพร้าวนะไม่ใช้ดิน เพราะว่าจริงๆน้องเขาไม่เฟิร์นเคยลองใช้ดินปลูกนะเพื่อนๆแบบลอง test มาแล้วนะ แคระค่ะ ต้นเล็กแล้วเพื่อนเฟิร์นหลายคนอ่ะที่เฟิร์นให้ต้นไม้เป็นของขวัญเนาะเหมือนเพื่อนอ่ะเขาขึ้นบ้านใหม่เงี้ยเฟิร์นก็ให้พวก syngonium เป็นของขวัญอ่ะเขาลองและลองที่แบบ เอาดินอ่ะใส่ เพราะเพื่อนเขาไม่รู้เนาะตอนนั้นเฟิร์นเพื่อนเขาเปลี่ยนกระถางเขาไม่รู้เฟิร์นก็ ลืมบอกเพื่อนไป ก็เรียกว่าไม่เพื่อนก็บอกว่าไม่โตเลยนะคะ ต้นไม้ที่เอาไปไม่โตพอเราแนะนำให้เปลี่ยนนะคะ วัสดุปลูกปุ๊บแป๊บเดียวเลยนะคะแป๊บเดียวคือโตเลยนี่เฟิร์นก็จะใช้ไม้ดามนะ จริงๆถ้าให้เฟิร์นแนะนำนะ จริงๆเราต้องใช้เป็นเสากาบมะพร้าวอ่ะเพื่อนกลมๆสัก30 เซนอะได้อยู่ แต่ทีเนี้ยเฟิร์นอะ เพิ่งชำแล้วก็ยังไม่ได้เตรียมวัสดุอะไรเลย เฟิร์นก็ใช้ไม้ค้ำไปก่อนนะ เพื่อให้น้องเขาเนี่ยรากข้างล่างมันงอกออกมานะคะ เราก็จะไปเข้าตู้อบด้วยสภาพนี้ ให้เพื่อนดูมุมสูงนี่นะ เราก็คือประคองเขาเฉยๆนั่นแหละเพื่อนๆ ต้นไม้ไม่ได้มีอะไรยากนะ ทีนี้เดี๋ยวพอน้องข้างล่างเนี่ย รากเขาเดินดีนะ รวมถึงข้างบนด้วยเนี่ย เราก็ค่อยมาตัดอีกรอบหนึ่งยังได้เลยนะคะ เนี่ยน้องเขากำลังจะงอก โหดูใบดิ สวยมาก สวยมากจริงนะคะเพื่อน เนี่ยจริงๆตัดเป็นข้ออย่างนี้ยังได้เลย 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ แต่ว่าเฟิร์นอะกลัวว่าน้องเขาจะเหี่ยวหมดนะคะ เฟิร์นก็เลยแบบ เป็นร่างกายแล้วด้วยแหละ ดูใบแต่ละใบดิ เฟิร์นเสียดายมาก นะคะ น้องเขาต้นโตมากเนี่ย milk confetti ใหม่ๆจะเป็นสีนี้นะ เมื่อก่อนเฟิร์นขายอะ แค่ประมาณใบ2ใบอะ3ใบ10,000กว่าเพื่อนๆ ต้นเนี้ย15,000นะ เมื่อก่อนอะต้นแค่นี้ คิดดูดิ ต้นไม้แบบราคาแรงมาก อ่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะทำให้ครบ ทาแดนเสร็จแล้วนะคะ milk confetti ของเรานะ ที่เฟิร์นตัดชำมา ก็แรกๆที่เราใส่กระถางมันก็จะทรงไม่สวยอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอสักพักอะพอมันเริ่มงอกเริ่มใบอะไรเราก็ค่อยดำๆดัดๆมันเอานะ แรกๆมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ นะคะ อันนี้ก็จะหัวตกนิดนึง <laughs> เพราะว่าต้นมันโค้งนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยเอามาดัดใส่กิ่งไม้อีกทีนึง อันนี้ เฟิร์นก็จะเข้าตู้อบนะ ก็เป็นอันว่าคลิป milk confetti ของเราก็ขอปิดเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะไปทำคลิปเคลียร์ตู้ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ เพราะว่าเฟิร์นอะชำไว้เยอะมากในตู้ช่วงที่ผ่านมา แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปต่อเนื่องให้เพื่อนดูเนี่ย ก็ทำต้นไม้แต่ไม่ได้ถ่ายเฉยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ช่องเฟิร์นใบเขียวของเราก็ขอลาเท่านี้นะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย